วันนี้เราก็มาอีกแล้วนะครับกับ King Power ศรีวารีนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับกับโปรโมชั่นที่แบบว่าคุ้มมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้อะไรบ้างก็ไปดูกันเลย
In the mix.
ก็เหมือนเดิมนะครับ ลงทะเบียนในวันนะครับผมนะก็ได้คูปองมา 2 ใบเหมือนเดิมส่วนลด 2,000 บาท กับส่วนลด 5,000 บาทนะครับ และก็ Shopping กันได้เลย
One, two, three, come on!
ตัวนี้ราคา 5,160 บาท นี่ด้านหลัง แล้วก็ถ้าซื้อครบหมื่นก็เหลือแค่ 2,000 กว่าบาท 2,500 กว่าบาท จริงๆ นี่คือไซส์ S นี่ความเท่มันอยู่ข้างหลัง ตอนนี้อยู่ที่เคนโซนะครับ มีแบบว่าเชิ้ตตัวใหญ่ น่ารักดี ไปดูด้านหลังเห็นไหมคือไซส์ M นะเนี่ย ใหญ่มากแอบมาดูโค้ชกัน อุ้ยเข็มขัดหายไปหมดเลย โชคดีนะที่คราวที่แล้วเราได้เข็มขัดไป นี่ก็จะมีพวกเหมือนกระเป๋าคาดอกนะครับ 19,900 บาท ก็เป็นตัวที่แบบตัวฮิตๆทั้งนั้นเลยนะ ไปร้านอื่นต่อจ้า ว่าจะไปดู MCM เข็มขัดหมดทั้งราวเลย
หมดแล้วเหรอ
โชคดีที่เราได้ <laughs> บาสจะไปดูอะไรก่อนไหม
ก็เข็มขัดไง
ไม่เหลือเลย
ใบจ้า ใบจ้า
อ่ะ เรามาดู MCM กัน เรามุ่งเลนมาที่เสื้อผ้านะฮะ เนี่ย อันนี้อาจจะลายไป อุ้ยสีเทา
ไอตัวของอามันนี่ไม่ยอมส่งมาให้
วันนี้มีสีเทาด้วย อะไรนะ
อามันนี่นะ
อ๋อ เดี๋ยวส่งให้แป๊บ นี่เสื้อสีเทา MCM แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ MCM จริงๆ ก็เราก็ต้องเอาตัวนี้ ถ้าอยากให้
ตัวนี้ก็
คนรู้ว่าเราใส่ MCM เราก็ต้องเอาตัวนี้นะ
ตัวนี้คนก็จะรู้เลยว่าใช้ MCM นะครับ
ไอ้บาสถ้าเกิดบาสซื้อ อุ้ยบาสถ้าเกิดนี่ 7,000
มัน
เท่าเคนโซเลย จาก 12,000 เหลือ 6,000 เหลือ 2,000 ป้ายฟ้า 7,000 นะฮะ ตัวนี้ก็ดีจริง
นี่อะไรอ่ะ
ลองดูดิ
ไซ S ว่ะ
หมวกนะครับ โอ้โห ใส่แล้วกลายเป็นโจรทันที
ไม่ได้อ่ะเหมือนพวกโรคจิตอ่ะ
อุ้ย แกก็มันใส่หน้ากากมา มันก็เลยกลายเป็นรูปพวกโรคจิต นี่สีน้ำตาล
ได้สีน้ำตาลอ่ะได้กว่า
สีคอนยัก
มันจะดูไม่แบบไม่เท่าไหร่เฮ้ยสีน้ำตาลได้
นะ
ได้
ถอดหน้ากากมาเลย
แค่
น่ารำคาญมาก อีหน้ากากเนี่ยทำให้ทุกอย่างดูแย่ไปหมด
ก็แย่อันนี้โรคจิตอยู่ดี
เนอะใช่เหมือนพวกแบบนักสืบ
สีดำไม่ได้เออ
ไม่เหมือนแค่นักสืบไล่ตามคน แล้วมีสีขาวด้วยนะ
นี่ MCM ก็ต้องโดนอีกตัวละ
เนอะ มีความอยากได้ คือดีเลยกำลังดีเลย ดีจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดเราลองหมวก แต่เสื้อตัวนี้มันก็ ลดราคาอยู่ คาดว่าต้องโดนแน่ๆเราต้องหาอีก 3,000 กว่าบาทเพื่อให้ครบ 10,000 นะครับผมตัวนี้ก็โอเค เพื่อยอดที่ครบเพื่อส่วนลดที่เราจะได้นะครับผม นะ แบบนี้ มาเดี๋ยวพาคุณผู้หญิงดูกระเป๋าหน่อยเช่นใบนี้ 31,820 ก็ได้ส่วนลดอีก 5,000 บาทนะ นี่ อันนี้พาไปดูน้องถัง น้องถัง 21,460 บาท น่ารักจังเลย เป้กระต่าย 24,640 บาท ใครสนใจก็มากันได้นะจ๊ะ King Power ศรีวารี นี่มีฟาร์มดนตรีด้วยนะ มีบูธแบบของเขามาขายด้วยนะครับ นะ ก็ดีมาก ของหลากหลาย แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใช้คูปองที่เราได้มา 300 บาทนะครับ ไปทานอาหารฟรีนะครับผม โอ้โห คุณบาสได้มา 3 คูปองนะครับ
เสียไป30,000ครับ
30,000 ก็คือจ่ายครึ่งหนึ่งก็คือจ่ายเสียไปแค่ 15,000 เท่านั้น
15,000 เศษก็รวมประมาณ 16,000 17,000ไม่เกินครับ
ใช่
อุ้ยแต่อยู่ดีก็วันนี้ก็ใช้ 16,000 17,000เลยนะ แต่ว่า
แกเป็นคนสิ้นเปลืองนะ <laughs> แกรู้ตัวหรือเปล่า
เฮ้ยพอมาคิดเราก็แบบ กูใช้ไปเยอะเหมือนกันนะแต่ได้อะไรมั่งได้รองเท้าทอสเสื้อ
<laughs>
MCM เสื้อเคนโซ เสื้ออาร์มานี่
เห็นไหม ได้แต่ของแบรนด์ทั้งนั้น ซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราไปช็อปในห้างจริงๆเนี่ย
เอาจริงๆราคาก็อย่างเช่นเสื้ออาร์มานี่ที่ผมซื้อนะ
เป็นแสน แค่เสื้อ
ราคาเต็มอ่ะ 18,000 ลดเหลือ 5,000 ใช้คูปองลดอีก50 เซนเหลือ 2,500 จาก 18,000 เหลือ 2,500 มันต้องซื้อไหมถาม
<laughs> ไม่ซื้อก็ไม่ได้นะครับ นะ
อย่างรองเท้าทอสปกติอะตกอยู่ 18,000 ลดเหลือ เท่าไหร่อะลดเหลือ 9,000 9,000 กว่าบาท 9,500 แล้วก็
แล้วก็โดนคูปองลดอีก
โดนคูปองอีกเหลือ 4,000 กว่าบาทอ่ะตีซะ 5,000 รองเท้าทอสราคา 5,000 เหมือนซื้อรองเท้าทอสแล้วก็แถมอะไรนะ
<laughs> แถมกางเกงใน
กางเกงในเควิน
เราก็ เอาคูปองที่เราได้มานะครับ มาแลกกับเขา โอเค งั้นวันนี้ขอจบการ Shopping กับการไปทานข้าวก่อนนะครับผมนะ ถ้าใครชอบโปรโมชั่นนี้ก็มาที่ศรีวารีนะครับ King Power ศรีวารีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ บ๊ายบาย